ณเบิร์ดแลนด์ ดินแดนแห่งความสุข มีหมีมาก่อการร้าย แต่ความหวังยังมีอยู่ เมื่อเขา
เจ้าสูสีเป็นไผ
ข้าเป็น Panda มาจากเมืองจีน
ด้วยพลังแห่งดวงจันทร์ ข้าจะลงทัณฑ์เจ้าเอง
อ้าจิงจิงจิง เอื้อ และฮีโร่ก็เสร็จหมี Panda ภายใน3 วิ แต่ความหวังยังมีอยู่ เมื่อคนที่สอง ยก กูเป็นใคร ไม่ยืนก่อนเอายืนก่อน
หมี Panda หมี Panda เขาว่าน่ารัก ทั้งสองเริ่มปะทะ
ตีกันตีเลย เออ
สายฮีโร่ สายฮีโร่สายฮีโร่สายฮีโร่ สายฮีโร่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  สายฮีโร่
โอ้ย
คิมูจิ
คิมูจิ เมื่อเพื่อถูกทำร้าย คนสุดท้ายจะปรากฏ เขาเป็นใคร เขามาจากไหน เขากินอะไร ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ดึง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 
โตเกียวฮอต present ริโกยูกิกา
อาชิมาโดเดียชาไดโดยา
อาคันชิฮะอาอูอาอา อา อา
โอลาโอลา
เดี๋ยวเดี๋ยวอาเจ้าเจ้า อา